อืม
อยากรำคาญเหลือเกิน
งงงงงง
อีไปอยู่นู่นคงเหงาแน่เลยนะเนอะ อื้อหือเหมือนเขี้ยวเนี่ย อ่า อื้อหือเต่าก็หอมนะ อื้อหือ
ดมตูดด้วยสิ
อ้อยก็หอม ดูแล้วก็ยิ้มอ่ะ
ดูดูมองมอง คิ้วขมวด
แม่เอาเครื่องบินไปใช่ไหม
ที่ผ่านมาเรายังไม่มีวัคซีนที่จะใช้ฉีดในการป้องกันนะคะมีเพียงยารักษาเท่านั้นแต่ว่าปัญหาก็คือว่าคนที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยเวลากินยาแล้วเกิดอาการดื้อยาค่ะตอนนี้ทางแพทย์